สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้จันทร์ที่ 14 มีนาคมฟุตบอลนัด Monday Night ยังมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันนะครับลีกหลักก็มี ลาลิก้าของสเปนครับตี 3มีคู่มายอร์กาอันดับ 16 เจอกับเรอัลมาดริดจ่าฝูง นะครับ มาดริดเพิ่งจะผ่านเข้ารอบ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะครับ โดย เวลานี้ มาดริด นำเซบีย่าที่เมื่อคืนนี้เสมอนะครับ นำอยู่ 7 คะแนนด้วยกันถ้าวันนี้ราชันชุดขาว บุกไปชนะมายอร์กาได้ก็จะยืดระยะห่างออกไปถึง 10 คะแนนนะครับ มายอร์กามี 26 คะแนนจาก 27 นัดฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแพ้มา 4 นัดติด ล่าสุด ไปเยือนและแพ้เซลตาบิโก้ 3-4 ส่วน มาดริดนั้น 7 นัดหลังนี่ ไม่แพ้เลยนะครับชนะ 5 เสมอ 2 กลางสัปดาห์ก็อย่างที่ เรียนนะครับว่า โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเบนเซม่านี่แฮตทริกเลยนะครับพาทีมผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายใน UCL ได้ จะไม่มีอินิโก ลุยส์กองกลางที่มีอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่ มายอร์กา นะครับจะไม่มีอินิโก ลุยส์ที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ มาดริดจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษอาจจะมีอ่อนล้าอยู่บ้างเมื่อกลางสัปดาห์ แต่ว่าก็ได้ พักฟื้นฟูสภาพร่างกายก็น่าจะพร้อมเลยครับ กองกลางของเจ้าถิ่นตัวหลักซะด้วยนะครับลุยส์ที่ขาดไป ดังนั้นยิ่งเป็นรองแม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นก็ตาม มองไปที่มายอร์กาวันนี้ต้านไม่ไหวเพราะว่านัดแรกนั้นไปเยือน ที่เบเนเบลก็โดนถล่มมา 6-1 นะครับนัดนี้มาดริดอาจจะไม่ ชนะขาด เหมือนกับนัดแรกแต่ว่าก็มีถึง2ประตูครับ1ประตูตั้งไว้แล้วลุ้นประตูที่2น่าจะถึง สำหรับราชันชุดขาวนำอันดับ2อย่างเซบีย่าห่างออกไปเป็น10คะแนน สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจ แอดดี้วิรศักดิ์รวมทั้ง LINE แอดไปที่ 888 AD ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ